เดียวจะโชว์นมหัวดำให้เฮาเบิ่งว่าซั่นเฮาบ่เฮาหัวนมบ่ดำเฮาหัวนมบ่ดำเฮาหัวนมบ่ดำโอเคบ่มันจั่งใดมื้อใดมันสิได้มงนี่มื้อใดมันสิได้มงเร็วๆบอกก่อนเร็วๆไปไสแล้วน้องหนิงนูริจั่งใดมันจั่งสิได้มงนี่บอกมาก่อนน่ะใส่เสื้อลายอืมแล้วแล้วน้องกาบอกสู้ๆว่าซั่นน้องกาบอกขี้คร้านขี้คร้านใส่ประแจได้บัดที่นี่มันจั่งใดบัดที่นี่มุนมุนอุยปุยมิวสิกนี่โอเคบ่นี่ไปหาน้องกาน้องการร้องเพลงเพราะพอเด้อทุกคนมิมิสคิมเปิดสารไข่ฟงว่าซั่นแม่นติได้หรือยังมงมาหรือยังมงยี่สิบค่ะอันนี้ติอันนี้ตินี่เราเราเราดันเต็มที่เลยเด้อยากให้มีมงสองเฮาเด้เราดันเต็มที่เลยคุณเลอพิงพี่พี่ชตินบ้านบ้านพี่ดิวเลี้ยงแมวแน่นอนนะสั่นตะวันติตะวันติเพื่อนเฮาติจังใดมันจังสิได้ Super Chat เว้ามากข้อหนาเร็วๆ <laughs> เร็วเรื่องใดนู่ลินี่เราเราเปมาแล้วเราเปมาแล้วเห็นบ่เราเปมาแล้วเราเปเฮามาแล้วจังใดบัดที่นี่โดนัทโดนัทไปไสต่อมงมงมายังพี่ยังเราเปมาแล้วเราเปมาแล้วเร็วๆ <laughs> ไม่งั้นน้องริวก็คือน้องเต้าหนิงว่าสั่นริวริวให้ให้ถ้วยทองมามีแต่กิ้มมงมา <laughs> มงไม่มาว่าสั่นมงคือบ่มาเราเปหลายเราได้มือนี้เราเปหลายแล้วสรุปต้องออกเข้าใหม่ป้าว่าสั่นแล้วว่าจากพี่ติ๋นว่าสั่นเอาหมวกกันนอกมาใส่รอแป๊บเดี๋ยวมงกับจะมาว่าสั่น <laughs> เล่นตีบ่ไปสรุปต้องออกเข้าใหม่จังไดนอนแล้วพี่นุสรเจ้าพี่นุสรเจ้าขอบคุณหลายๆเจ้าอยากได้มงอ่ะทำไงดีเอามันทำไมทำทำไมไม่มาวะสั่นเราเฮ็ดตามเจ้าบอกแล้วเด้ดูนะไอตินเราเฮ็ดตามเจ้าบอกแล้วเด้สงสัยจะมาพรุ่งนี้วะสั่นนูรีขำมาว่าสั่นแม่นติสงสารพี่ตินกลัวเงินหมดวะสั่น <laughs> สู้ไม่แล้วไปแล้วก็สนาทามืออื่นเด้อทามืออื่นเด้อเพราะว่าไอตินเราเป๋มาแล้วสติกเกอร์มืออื่นน่ะมงน่ะสิมาต้องลงต้องลงแล้วมือนี่สงสัยเปก่อนมงมงมาวันหลังว่าสั่นย่านแมนอยู่นูรีอย่าเฝ้าคำนูรีมันจังไหนก่อนเร็วๆนูรีร้องเพลงม่วนแน่นอนนะสั่น ลุงดีเราบ่เคยร้องเพลงเด้ <laughs> จังใดรีวีหกน้องกาหมุนอุ้ยปุ้ยมิวสิกหุ่นผุ่นเล่าเล่าร้องเพลงนั่นน่ะ พี่ตินเน็ตหมดแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> จากนู่นลีแล้วค่ะมาจังใดอาดาบอกมงกุฎมันจะขึ้นมาเองบ่แมนบ่กดสติกเกอร์เอาแม่นติเมียงจังอำมา <laughs> เมียงจังขำมาเมียงจังอาฮะโดนัทค่าเน็ตพี่ไม่มีจ่ายแล้วเรียนนี้มา เราไปจ่ายหลายพันแล้วได้มือนี่นะสงสารเรา <laughs> สู้ ขอหยังเราก็เฮ็ดใหม่เด้เราน่ารักเด้มือนี่ พี่ก้าวบ่นอสั่นจากโนรีว่าสั่นพี่ตินพี่ตินว่าสั่นจากโดนัทขำมา โดนัทเป็นคนหาข้อมูลมาบ่รู้คือกันพี่ติน เอ็นบวกมาพี่ก้าวว่าสั่น <laughs> เก้าใดเก้าตะวันเก้ามังกรสรุปแล้วเก้าตะวันแม่นบ่รู้ว่าจังใดนูริ นูริมันจังใดเร็วๆไปเดินไปไปเติมเน็ตนูริว่าสั่นแล้วว่าเราสิไปแล้วเราสิไปเติมเน็ตว่าสั่น ปาปาว่าสั่นละหารับหานอนว่าสั่นแล้วเด้อว่าสั่นสวัสดีพามว่าสั่น <laughs> มีสะท้อนแสงขอบคุณหลายๆงั้นเขาลงเหรอเด้อทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มงโหเงินหมดเลยว่าสั่นจากโดนัทบอกว่าสั่น ไปแล้วไปแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์เด้อทุกคนจ้าทุกคนโอเคบอ everyone thank you so much I have to go พี่ก้าวมังกรแน่นอนว่าสั่นนูดีบอกบ๊ายบายว่าสั่นไปแล้วเด้อโอเคบอสำหรับขอบคุณหลายๆ thank you so much for thumb like subscribe and comment okay everyone I have to go see you tomorrow I I hope tomorrow I have um a house a house okay คนเล็กๆในเยอรมันว่าสั่นแล้วว่า คนเล็กๆในเยอรมันว่าสั่นจ้างก็บ่ได้ไก่ยังว่าว่าสั่น <laughs> แม่นติเมียงจังลงลงว่าสั่นเฮาลงแล้วเด้อมื้ออื่น I hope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  I have my cow tomorrow okay บ๊ายบายขอบคุณน้องกาขอบคุณหลายๆน้องกาจ้า น้องกาขอบคุณหลายๆน้องกาจ้าน้อง